Hello, I am Baymax. Tadashi programmed me to heal the sick and injured.
Summer in the city of Arendelle. It couldn't be warmer. It couldn't be sunnier. But that's about to change. Forever.
Arendelle.
It's completely frozen.
ชื่อตู่นะครับ Rattanin Sirinaruemarn ตอนนี้ก็เป็น Effects Animator อยู่ที่ Walt Disney Animation Studios ครับจบวิทยาศาสตร์ครับ พอเรียนจบปุ๊บ เราก็ได้ไปทำงานกับทางมหาลัย ไปเป็น consult โรงงานอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ทำแบบสนุกสุดคือไปช่วยแบบดีไซเนอร์เขาวาด illust เป็นแบบเสื้ออะไรอย่างนี้ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าแบบ นี่มันไม่ใช่แล้วล่ะอะไรเงี้ย ก็เลยไปเรียนคอร์สมายาที่ Net Design จริงๆตอนนั้นอ่ะคิดว่าอยากจะทำพวก graphic design เป็นแบบ web design หรืออะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่ามันคนมันทำเยอะแล้วก็เลย ทำ 3D แล้วกัน พอเราเรียนจบเราก็ไปสมัครงาน ก็โชคดีอะครับ มีบริษัทหนึ่งเพิ่งเปิดเป็นบริษัทโฆษณา เป็นบริษัทเล็กๆอะเขาเพิ่งเปิดแล้วเขาก็รับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงรับ ตอนนั้นทั้งบริษัทก็มี3คนแล้วเราก็เริ่มจากทำเป็น generalist ทำทุกอย่าง ตอนหลังก็เพิ่งได้มาเรียนว่าเหมือนกับเรียนรู้จากงานว่าแบบงานด้าน effects นะอะไรเงี้ย มันน่าสนใจแล้วก็เราก็เลยตั้งใจที่จะเปลี่ยนไปทำ effects แล้วหลังจากนั้นก็ได้เข้าไปทำกันตนา ตอนแรกที่เข้าไปทำกันตนาเหมือน กันตนามาจ้างบริษัทที่ทำอยู่ครับ เป็นฟรีแลนซ์ พอหลังจากจบโปรเจกต์นั้นน่ะ กันตนาก็เหมือนกับจ้างต่อเข้าไปทำก้านกล้วยหนึ่งทำ lighting แล้วพอเราจบก้านกล้วยหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจมาสมัครกับกันตนา เพื่อที่ตอนนั้นก็มีทีวีซีรีส์มีอะไรแล้วก็ได้ทำก้านกล้วย2นิดหน่อย ตอนนั้นก็มี ไฟทำไฟในเรื่องในก้านกล้วย2ทำน้ำตก แล้วก็ทำเตรียมพวกเป็นเหมือนกับสต็อก ไฟให้กับ compositor ได้เอาไปใช้ ช่วงที่ทำกันตนาทำก้านกล้วย2ได้สักพักหนึ่งอะครับก็เริ่มรู้สึกว่ามันตันอะแบบ เราก็อยากจะแบบรู้มากขึ้น แต่ตอนนั้นเหมือนกับแบบเราก็ไม่รู้จะถามใคร เราก็เลยเอ๊ะ ไปเรียนดีกว่าอะไรเงี้ย ตัดสินใจไปเรียนที่อเมริกาไปเรียนที่ SCAD ครับ Savannah College of Art and Design สาขา Visual Effects ครับ โดยตรงตอนที่ออกจากกันตนาเนี่ยเราตั้งใจว่าเราแบบอยากจะเปลี่ยนสายไปทำ live action พวกหนังพวกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เรียน Animation ดีกว่า เรียน Visual Effects เพราะว่ามันตรงกับงานที่เรารู้สึกเราอยากจะทำมากกว่า แพงมากเลยนะครับ แพงแบบ แพงอะครับ คือ <laughs> เงินตัวเองคงจะไม่มีปัญญาจ่าย แต่ก็ยืมญาติยืมอะไรเงี้ยไปเรียนนะ ตอนเรียนจบก็เหมือนกับนักเรียนทั่วไปนะครับ พอตอนเรียนจบเราก็สมัครงานทั่วเลยทั่วที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาเปิดครับปี 2002 2012ใช่ไหมครับ เศรษฐกิจ อุตสาหกรรมด้านเนี้ย มันแย่มันแบบ กำลังแบบลงเลยครับ ตอนนั้นก็เลยแบบ คิดว่ามันคงจะยากนะสำหรับนักเรียนที่เพิ่งจบใหม่อะไรเงี้ย เพราะว่า คู่แข่งเยอะ คนที่ตกงานจากบริษัทใหญ่ๆเนี้ยเยอะ โรงเรียนก่อนจบเขาก็จะมีคอร์สเป็นคลาสที่แบบว่าทำ portfolio เนี่ยเขาก็จะให้ทำ research ว่าเราอยากทำงานบริษัทอะไรบริษัทไหนมีโปรแกรมอะไรบ้าง เราก็เลยได้รู้ว่า บริษัทใหญ่ๆ อย่างพวก Disney Pixar DreamWorks อะไรพวกเนี้ยเขาจะมี เป็นโปรแกรมที่ สำหรับ คนที่เพิ่งจบ เราก็แบบ เอ้ยน่าสนใจนะมันนี้มันเป็นทางแบบเหมือนมันจะเป็นทางเดียวที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งจบ ก็เลยลองสมัครไปหลายหลายที่เหมือนกัน ก็สมัครไปทั้งPixar Disney และ DreamWorks อ๋อแต่ว่า DreamWorks ปีนั้นมันเขาไม่เปิด เขามีปัญหาด้านเศรษฐกิจอะไรสักอย่างเนี่ย ก็โชคดีได้ที่ Disney เข้ามาที่โปรแกรมเข้ามาทำโปรแกรมเนี่ย Talent Development ตอนที่สัมภาษณ์กับ Pixar นี่แบบ ว่าตื่นเต้นแล้วนะ เพราะว่าเป็นสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แล้วก็แต่ตอนสัมภาษณ์ดิสนีย์เนี่ยเป็นสัมภาษณ์ทาง Skype ก็จะมีคนนั่ง ห้าคนเงี้ยครับ เขาเปิด demo reel เราแล้วเขาก็ให้อธิบายว่า ชอบงานไหนลองอธิบายมาสิว่าแบบทำยังไง มีปัญหาอะไรอะไรที่มันยากอะไรที่เราคิดว่าแบบ ที่เราชอบให้อธิบายอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็แต่ว่าก็ดีใจมากเหมือนกับแบบ ได้สัมภาษณ์กับบริษัทจริงๆอะครับเพราะว่าตอนที่ใกล้จะจบอะโรงเรียนเขาก็เหมือนกับเขาก็เชิญบริษัท ทั้งเล็กทั้งใหญ่เข้ามาที่โรงเรียน เพื่อให้เรามีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับ บริษัทจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นการคุยตัวต่อตัว แล้วก็มันก็ไม่เชิงว่าเป็นสัมภาษณ์จริงๆเหมือนเขาก็ มาเหมือนพูดคุยเฉยๆแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบสัมภาษณ์งานจริงๆนะอะไรเงี้ยเราก็แบบค่อนข้างเกรงอะไรเงี้ย ก็ตำแหน่งของ Talent Development เขาก็จะแบ่งเลย ก็มีเกือบทุกตำแหน่งครับ แต่เขาก็จะไม่ได้เปิดทุกตำแหน่งอยู่ที่ว่าปีนั้นน่ะเขามองหาตำแหน่งอะไร ก็เข้าไปเป็น Effects เลย แต่ว่าพอเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่ได้เริ่มงานเลย เขาก็จะมี assignment ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยระยะเวลาจริงๆอ่ะ มันจะเป็น1ปี เขาอาจจะไม่บอกเรา เขาจะบอกว่าคุณอ่ะต้องผ่าน รีวิวก่อนนะ3เดือนแรก ถึงจะได้ไปต่อ ถ้าเกิดคุณไม่ผ่านรีวิว3เดือน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ยกเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนั้นเข้าไปก็เขาก็จะ assign งานมาว่า ลองทำงานนี้ซิทำงานนี้ แล้วพอ3เดือนผ่าน ก็จะไปต่ออีก3เดือน ก็จะมีงานชิ้นใหม่มา แล้วพอจบ6เดือนเขาถึงจะเริ่มที่จะแบบโอเคนะ เขาก็จะให้เราเข้าไปทำ production จริงๆตอนนั้นก็เป็น Frozen ตอนช่วง3เดือน โดยสัญญาแล้วก็ยังเป็น apprentice แต่ก็เข้าไปช่วยทำ production เพิ่งเริ่มเข้าไปทำมันก็จะมีปัญหาเรื่อง pipeline อะครับ เรื่องซอฟต์แวร์ที่เป็น in-house ของเขา เราก็ยังไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์เนี้ยมันมาใช้ทำอะไร เพราะมันแบบมันเยอะมากครับ ดิสนีย์เขาก็จะมี in-house แบบของเขาเองเพื่อที่จะแบบลิงก์แต่ละ department แล้วก็ปัญหาที่แบบ อีกอย่างก็คือเขา assign มางานเสร็จแล้วเราก็พอทำเสร็จเราก็จะคุยกับ supervisor อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเรียกเขาเข้ามาเช็คงาน แล้วแบบเราก็ต้องแบบpresent นะว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้เขาก็จะไกด์เราว่าแบบควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พยายาม take note อ่ะแล้วก็ดูว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็พยายามรีบทำ เพราะว่าเรื่อง deadline เนี่ย สำคัญมาก พอเสร็จจาก supervisor เราก็ต้องไป present ให้กับ director ดูอีก ซึ่งก็ต้องก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างแบบ เกร็งเหมือนกัน เพราะว่าเป็นงานแบบแรกๆที่เราเข้าไปทำกับบริษัทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ว่าแบบเขา strict เรื่องแบบ เรื่องเวลาเรื่องสไตล์เรื่องอะไรอย่างงี้มากขนาดไหนแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณ 800 ขึ้นนะครับ800คนไทยตอนนี้มีอยู่ 3 คนครับ เคยมี 4 คน แล้วพี่คนหนึ่งเขาทำมานานมากแล้วครับ ตั้งแต่ Lion King อะครับ แล้วเขาก็เกษียณเมื่อปีที่แล้ว ใช่ ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่แค่ 3 คน คนหนึ่งก็ฝน ก็น่าจะรู้จักกันดีอะไรเงี้ยครับทำ story แล้วก็ อีกคนชื่อแนท แนทนี่เขาเป็นเหมือนกับเหมือนเป็น TD อะครับ เป็น Technical Director เขาก็ จะทำเกี่ยวกับงานแก้ rig ทำสคริปต์ ดูพวก pipeline อะไรเงี้ยช่วย Animator ตอนนั้นน่ะ ถ้ารวมๆแล้ว10กว่าคนนะครับถ้าเพื่อนที่รู้จักแต่ว่าถ้าแผนก Effects อ่ะจะมีแค่2คน มีผมกับ อีกคนหนึ่งเป็นคนจีน เราก็อยู่ทำจนจบ Frozen นะครับแต่ว่าด้วยปัญหาบางอย่างเหมือนกับดิสนีย์เขาก็ไม่ต่อสัญญาครับนี่ก็เลยเหลือรอด Effect Apprentice เหลือคนเดียว ตอนนี้ก็ มาเป็น Effects Animator แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เขาอยากให้เราทำ Big Hero 6 หลังจากนั้นเขาก็โปรโมทขึ้นมาเป็น Effects Animator ด้วยสไตล์ของหนังนะครับมันก็ค่อนข้างแบบ challenge นะเพราะว่า Big Hero 6 เป็นหนังแบบใช้เอฟเฟกต์เยอะต้องมีทำลายนู่นนี่มีน้ำมีตัวเขาเรียก Microbot ซึ่งก็ต้องใช้ทีมที่แบบ research ก่อนนานมากๆแล้วก็ แก้เยอะ director ก็จะแบบ เขาก็จะพยายามหาสไตล์ที่แบบ ไม่เคยเห็นมาก่อน คิดว่าเป็นหนังที่แบบยากมากๆเรื่องหนึ่งรู้สึกมันเป็นหนังที่แบบ มันครบอะครับมันมีแบบหลายอารมณ์แล้วก็ มันเหมือนกับมันสร้าง standard ใหม่ขึ้นมาสำหรับหนังแอนิเมชันพอสมควร เพราะว่าที่ดิสนีย์เองเขาก็ develop ตัว render ของเขาเองขึ้นมาซึ่งเป็นแบบ global illumination ซึ่ง มันก็จะ realistic ขึ้น แล้วก็สมจริงขึ้นหลักๆแล้วก็คือเขาอยากให้ lighter ทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องแบบมาคอยกังวลว่าแบบเฮ้ย ต้องมี point cloud นะต้องแบบ set up ที่มันยุ่งยากก็เลยพัฒนาตัวนี้แล้วภาพที่ได้มันก็เลยแบบค่อนข้างแตกต่างจากหนัง แอนิเมชันเรื่องอื่นๆอยู่พอสมควร พอรู้ว่าได้อะไรเงี้ยวันจันทร์มาก็แบบก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ ให้พนักงานอ่ะมาถ่ายรูปกับรางวัลอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยจริงเหรอวะ <laughs> ก็แบบก็ดีใจอะครับแล้วก็ไปถ่ายรูป กับ รางวัลออสการ์อะไรเงี้ยก็ถือว่า ค่อนข้างแบบ happy อะ ก็ อย่างแรกเลยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับต้องแบบ หนึ่งคุณต้องตามเทคโนโลยี สอง เรื่อง art คุณก็ต้องได้เพราะว่าคุณก็ต้องสุดท้ายคุณก็สร้างงานศิลปะถูกไหมครับก็คิดว่าคนที่จะพยายามหาแรงกระตุ้นให้ตัวเองเยอะๆแล้วก็ดูงานคนอื่นเยอะๆอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญนะก็คือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ครับ การที่เราได้ไปอยู่กับ คนที่เขาพูดคุยเรื่องเดียวกัน อย่างเราแบบ เฮ้ย ตัว render ตัวเนี้ยทำไมมันแบบ สวยหรือแบบทำยังไงเราจะเรียนรู้มันยังไง ก็จะมีคนเข้ามาแบบ ลองนี้สิลองนี้สิอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราได้แบบ keep ตรงเนี้ย อยู่เรื่อยๆอะครับ แล้วก็เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันก็ไปเร็วอะครับ ก็ต้องพยายามดู tutorial ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา พยายามหาแรงกระตุ้นให้ตัวเอง หาแรงบันดาลใจให้ตัวเองมากๆอะไรเงี้ย ดูงานคนอื่นเยอะๆสำคัญคือเราต้องพยายาม set goal ให้ตัวเองอะแบบ เราอยากเป็นอะไร เราอยากทำอะไร เราอยากให้งานเราคนชอบใช่ไหมอะไรเงี้ย มันก็จะผลักดันให้เราแบบ พยายามทำงานให้ดีครับ มันเหนื่อยอะมีนะครับ เวลาที่เราต้องทำงานดึกๆ อย่างช่วงที่หนังมันแบบเร่งหรือแบบ มีปัญหาในที่ทำงานงานยากช็อตยากอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างท้อเหมือนกัน แต่ว่า สิ่งที่ทำให้ยังแบบยังพยายามทำแล้วก็อดทนกับมันก็คือผมคิดว่าเนี่ยมันคืองานที่ผมรักแล้วผมก็เลือกเองแล้วก็แบบอยากที่จะแบบข้ามจุดตรงนั้นไปให้ได้ แล้วก็คนที่เห็นคนที่ได้ดูหรือแม้กระทั่งแบบ supervisor เองเขาพอใจนะตรงนั้นนะมันก็เป็นเหมือนผลรางวัล ที่กลับมาที่ทำให้เรายังแบบ อยากจะทำงานตรงนี้อยู่ต่อไป วันหนึ่งก็ อยากจะกลับมาเหมือนกัน เพราะเรารู้สึกว่า งานตรงนี้คนไทยเก่งนะแค่แบบบางทีโอกาสมันไม่เท่ากันเท่านั้นเอง ผมว่างานไทยอ่ะ จะแบบจะไปได้ไกลเพียงแต่ว่า เราต้องการ มาตรฐานการศึกษา ที่ดี มีคนแบบคอย support อะไรเงี้ยครับแล้วก็ คือมันไม่ใช่แค่ อย่างไม่ใช่แค่แอนิเมชัน คณะแอนิเมชันที่ตามมหาลัยมันต้องแบบรวมไปถึงคณะวิทยาศาสตร์ คณะคอมพิวเตอร์ คณะอะไรที่มันเกี่ยวกับงานด้านเนี้ย คือถ้ามันมีการแบบ พัฒนาแล้วก็ set goal ที่มันไปในทางเดียวกันนะครับ ก็ผมว่ามันจะไปได้อีกไกล เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าแบบ อยากจะกลับมาแบบถ้ามีโอกาสได้แบบให้ความรู้หรือแบบได้แชร์ประสบการณ์กับคนที่อยากจะเข้ามาทำงานด้านนี้ต่อๆไป หรือไม่ก็ได้มีโอกาส เปิดโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างที่จะแบบเหมือนกับพัฒนาพื้นฐานที่ดีให้วงการนี้ก็ ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้กลับมาทำ ฝากถึง น้องๆที่ ก็แบบ assume ว่าทุกคนรู้นะครับว่าอยากจะทำอะไรแล้ว ก็ถือว่า ก้าวมาในระดับหนึ่งแล้วทีนี้ขั้นต่อไปเนี่ยอยากให้ตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจน ว่า เราอยากทำอะไรเรามองเห็นตัวเองในอนาคตอะ เป็นอะไร แล้วก็อย่า ย่อท้อแล้วก็อย่า แบบไขว้เขว ก็จงทำในสิ่งที่คิดว่าตัวเองรักอ่ะดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะทำให้เราอยู่กับมันได้นาน ไม่เบื่อ อย่างที่อยากจะฝากก็คือ ปฏิบัติเยอะๆงานด้านนี้ต้องเน้นการปฏิบัติ เพราะนั้นถ้าใครแบบ ฝันว่าอยากจะทำแต่ไม่ทำเลยเนี่ยมันไม่มีใครเห็นแล้วมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ก็ ขอให้ ฝันให้ไกลแล้วก็ลงมือทำให้เยอะๆ สุดท้ายอ่ะ มันจะมีคนเห็นแล้วก็มันก็จะตอบแทนเรา ในวันหนึ่งอะครับถึงแม้มันจะไม่ได้แบบเป็นอาชีพที่แบบว่า ร่ำรวยหรือว่าได้เงินเยอะแต่ว่ามันมีความสุขที่ได้ทำ